อ่าลูกค้า อ่า กุนเชียงเจ๊นกเคยเป็นลูกค้าใหม่มาก่อน ลูกค้าใหม่คือ มา มาครั้งแรกเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งรอบที่สอง รอบนี้คือรอบที่สาม รอบที่สามแล้วอ่ะ สำหรับเจมดคือไม่ใช่ลูกค้าใหม่แล้ว เป็นลูกค้าประจำละ
เอางั้นเลย
รอบแรก รอบแรกเปิดตัวซะแบบโอ้โหทุเรียนเหนือทุเรียนคือวันนั้นเจมดให้ เลือกจันทบุรีให้แล้วเนื้อนะแล้วสีนะที่สุดของทุเรียนละ แล้วรอบสองเฮียไม่ได้มาเจ๊มาเองแล้ววันนั้นยุ่งๆสำหรับเจมดก็ถือว่ายังไม่ที่สุดนะเอามาวันนี้รอบที่สามเจมดก็ตั้งใจเลือกให้วันนี้ให้ลองชิมทุเรียนระยองค่ะอ่าแต่เท่าที่สัมผัสเฮียน่าจะกินทุเรียนสุกนะ โอ้โห ข้อดีของทุเรียนระยองโอ้ว้าวไหม
ว้าวว้าวเลยบอก ว้าวเลย
อ้าวเฮียลองอ้าวเฮียลองกล้องไม่ต้องแผ่นไม่ต้องแผ่น แค่ใช้เสียงพอ รอฟังรอฟัง
สุดยอดสุดยอด
อ้าวโหยอุ้ย นานเชียวกว่าจะตอบ
ชิมเยอะไปหน่อยชิมเยอะไปหน่อย
ทุเรียน <laughs> ทุเรียนนะ ที่เจมดเคยพูดว่าทุเรียนไม่ว่าจะแพงแค่ไหนไม่มีคำว่าเหนือกว่าทุเรียน ทุเรียนอร่อยสุดแค่นี้แต่ อีกสองวันเจมดนัดใหม่ เฮียมากินภูเขาไฟอันนี้ให้จำรสชาตินะรอบที่หนึ่งคือจันทบุรีรอบสองคือจันทบุรีแต่สำหรับเจมดคืออาจจะสู้รอบแรกไม่ได้รอบนี้คือระยองจำรสชาติไว้ อีกสองวันพบกันกับศรีสะเกษ
เดี๋ยวมาเลย
อ่า เห็นไหมแม่ค้าทุเรียนคนกินทุเรียน ยังไงยังไงเขาก็กินทุเรียนเพราะฉะนั้นเราดูแลเขาให้ดีหนูลูกค้าไม่ได้เหรอ
เขาไม่พูดกับหนูถามเขาแล้ว
ฮะ ไม่พูดกับหนู เขาจะพูดกับเจมดหรือเปล่า
ลูกค้ารับแบบไหนคะเขาก็ไม่พูด
เอาห้าภูหมดแล้วโอ้ยแกะแป๊บเดียวเองทุเรียนสุกแกะง่าย
<laughs>
ทุเรียนมันไม่มีคำว่า เหนือกว่าทุเรียนที่สุดของทุเรียนก็แค่นี้แหละ เหลืองหวานมัน อร่อย รสชาติลงตัวกลมกล่อมแน่ นี่ รอบที่สามแน่ยิ้มยิ้ม
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอันนั้นอร่อยแล้วใช่ไหม แต่ว่าเฮียชอบกินทุเรียนสุกมีศรีสะเกษสุกไหม มีไหม
ร้านเขามาสมัคร
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอยากให้ลองศรีสะเกษสุกสักคำหนึ่ง มีไหม ได้วันนี้
เอาวาง
โอ้นี่ไง นี่ไง อุ้ยเจอของระยองไปแล้วยุ่งเลยทีนี้ยุ่งเลย เนื้อสุดด้วยระยองวันนี้ระยองมาได้เลยนะ เอาเฮีย อันนี้ศรีสะเกษ ลองสิ สู้เขาได้ไหมเนี่ย เอาเรื่องเม็ดสู้ไม่ได้ก่อนนะ
อ่า
ของเขาเม็ดรีบเอา texture texture คราวนี้เรามาดู texture
โอ้อันนี้นุ่มอีก นุ่มเป็นครีมหอมอร่อยโอเค
อันไหนอันไหนอร่อยกว่า
ใช้ได้ ศรีสะเกษ
ว้าย
<laughs>
ระยองอร่อยแล้วอร่อยมากแล้วถูกใจแล้วจันทบุรีอร่อยแล้วแต่
ศรีสะเกษ
ว้าวเอกฉันท์ไหม ทุเรียนทุกที่บนโลกใบนี้ในประเทศไทยอร่อยทุกที่แต่เราจะชอบแบบไหนนั้นอยู่ที่ความชอบของเราแล้วค่ะสรุปจันทบุรีคือพี่ใหญ่ระยองเขาเนื้อแห้งแล้วก็เปลือกบางเม็ดเล็กสีสวย จันทบุรีนี่คือ
นะ
ไม่มีใครเทียบอยู่แล้วคือความ ความรู้จักคนรู้จักทุเรียนคือต้องจันทบุรีนะขอย้ำทุเรียนจังหวัดตราดอีกจังหวัดหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงอร่อยมากมีความเหนียวแล้วก็ข้ามมาที่ศรีสะเกษเนาะ
อืม
ปราจีนบุรีก็อร่อยหวานหวานมาก แต่ศรีสะเกษทำไมลูกค้าถึงมติเอกฉันท์เพราะว่ามันมีความเหนียว เนี่ยกินแล้วมันมีความเหนียวไหม
ดีครับ เหนียวด้วยนุ่มด้วย
เหนียวนุ่มแล้วมันมีความละเอียดมันไม่มีเส้นใหญ่ศรีสะเกษปีนี้อร่อยมากเลยไป อย่างที่พูดนี่ยังไม่ได้มีวันนี้พาดูก่อนพาดูก่อนวันนี้ศรีสะเกษยังไม่ได้สุกเยอะมีระยอง อ้าว วันนี้มีระยองกองใหญ่ๆไว้รอต้อนรับ แล้วก็จันทบุรีมีเยอะมาได้เลยค่ะทุเรียนอร่อยทุกที่ค่ะโดยเฉพาะที่ร้านบ้านมดนี้ อร่อยมากทุกสะทุกจังหวัดอร่อยมากค่ะ